คนเกิดวันอาทิตย์นะครับในระหว่างนี้นะครับมีเรื่องของความดีใจนะครับในการ สิ่งที่คาดหวังนะครับได้ประสบความสำเร็จนะครับอย่างที่ตั้งใจไว้นะครับชีวิตค่อนข้างดีนะครับราบรื่นเรียบง่ายดีในระหว่างนี้นะครับ ดวงของคนที่เกิดวันจันทร์นะครับ ในระหว่างนี้คุณค่อนข้างมีเรื่องของความวุ่นวายนะครับในเรื่องของการงานนะครับมีเรื่องของความวุ่นวายจะทำนู่นทำนี่อะไรต่างๆค่อนข้างที่จะมีสิ่งต่างๆเข้ามารุมเร้าในช่วงนี้ค่อนข้างมากนะครับนะครับแต่คุณเองก็ค่อนข้างมีเรื่องของความสุขกายสุขใจดีนะครับความเดือดร้อนเรื่องการเงินการทองค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีมากเท่าไหร่นะครับแต่เป็นเรื่องของความสุขกายสุขใจนะครับนะครับในระหว่างนี้นะครับคุณมีเกณฑ์ที่จะเริ่มต้นทำอะไรบางอย่างใหม่ๆนะครับที่มีความที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีด้วยนะครับ ดวงของคนวันอังคารนะครับในช่วงนี้นะครับคุณกำลังมีเรื่องของการชั่งใจบางอย่างในสองสิ่งอยู่นะครับ มีผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อนร่วมงานนะครับให้การช่วยเหลือสนับสนุนคุณอยู่ ภาระหน้าที่การงานของคุณในช่วงนี้ค่อนข้างเยอะมากนะครับการทำงานค่อนข้างหนักนะครับในช่วงนี้นะครับ ดวงของคนวันพุธนะครับในระหว่างนี้นะครับคุณมี ความสุขกายสุขใจดีนะครับแต่จะมีเรื่องของความร้อนใจอยู่บ้างร้อนใจอยู่บ้างส่วนการงานนะครับการงานค่อนข้างมีความประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเป็นอย่างดีนะครับ คนเกิดวันพฤหัสบดีนะครับในระหว่างนี้คุณค่อนข้างที่จะทำงานอย่างขยันขันแข็งเลยนะครับขยันขันแข็งเลยมีการทำงานที่ค่อนข้างมีเรื่องของความจุกจิกความวุ่นวายนะครับจุกจิกความวุ่นวายความรอบคอบในการงานนะครับ นะครับและจะมีโชคลาภมาด้วยนะครับโชคลาภเรื่องการเงินการทองค่อนข้างดีแต่มันจะมีบางครั้งที่คุณอาจจะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะครับขอให้คุณนะครับมีสติปัญญานะครับมีเรื่องของความคิดความรอบคอบในการทำงานนะครับ ดวงของคนวันศุกร์นะครับในระหว่างนี้นะครับคุณจะใช้ความรู้ความสามารถความเก่งฉกาจของคุณนะครับ ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดีนะครับ เป้าหมายที่คุณคาดหวังไว้นะครับอาจจะยังมีปัญหาหรือมีอุปสรรคบ้างนะครับขอให้คุณใช้สติปัญญานะครับฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆไปได้อย่างสำเร็จ ดวงของคนวันเสาร์นะครับในระหว่างนี้คุณจะใช้ความรู้ความสามารถนะครับในการบริหารจัดการงานต่างๆนะครับให้เป็นไปได้ด้วยดีนะครับแต่คุณเองจะมีเรื่องของความร้อนใจความทุกข์ใจนะครับ แต่ต้องใช้นะครับความเข้มงวดนะครับในการบริหารจัดการงาน ให้ผ่านพ้นไปอย่างเรียบร้อยและสำเร็จไปได้ด้วยดี